โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HayDay กันอีกเช่นเคยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น HayDay กันเหมือนเดิมนะครับนะก็ โอเคครับขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะครับนะถึงแม้ผมจะไม่ได้มาสอนทริคอะไรแต่ก็ยังรับชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนจริงๆนะฮะ โอเคก็ ภารกิจประจำวันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้มีคนขอ แอดเข้ามาเยอะมากนะครับผมตอนนี้คือ ผมก็รับทุกคนนะคือก็รับเรื่อยๆนะผมแอดมาก็รับเรื่อยๆนะผมนะก็สมุดเพื่อนตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับผมอีกเยอะเลยนะใครที่อยากแอดมาก็รีบๆนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งแท็กบ้านไว้ให้ด้านใต้คลิปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บรวงผึ้งก่อนนะครับ โอเค รวงผึ้งนะฮะ โอเค วันนี้ก็มีอีเวนต์ประจำวันเข้ามานะครับผมเป็นอีเวนต์โบนัสผู้มาเยือนเมืองนะครับผมได้เหรียญคูณ2นะครับ มาเยือนเมืองเหรียญคูณ2นะโอเค ตอนนี้ผม ทำอะไรไว้แล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะเมืองผู้มาเยือนเขาต้องการอะไรบ้าง โอ้สลัดแล้วก็พายแอปเปิล เบอร์หนึ่งนะพายแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอ ทำพายแอปเปิลก่อนนะแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค พายแอปเปิลหนึ่งอันแล้วก็ ไอ้เจ้าสลัดอันนี้โอเคนะไม่ได้ทำไว้นะผมนะ โอเคแล้วก็ผ้าห่มอีกโอ้โห ผ้าห่มหนึ่งผืนนะครับแล้วก็เป็นไอศกรีมช็อกโกแลตนะครับโอเคเราทำไปแล้ว ฮะเหลือผ้าห่มใช่ป่ะเรายังไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวผ้าห่มนะครับกับไข่ไก่เนาะที่เราต้องเก็บนะครับ โอเค ปึ๊บ ไข่ไก่มันต้องการกี่ฟองวะ12ใช่ป่ะโอเคต้องเกี่ยวอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่เกี่ยวสิเก็บนะครับไข่ไก่เก็บได้ไง ไอ้ไข่ไก่เกี่ยวได้ไงนะครับ <laughs> ต้องเก็บนะครับเก็บไข่เนาะ โอเคเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่เมืองผู้มาเยือนไปดูอีเวนต์กันหน่อยซิว่าเราจะได้เหรียญคูณ2หรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะได้มั้งได้ปะเดี๋ยวดูกัน ไม่ได้นะครับ นี่ไงมันเพิ่งได้คนใหม่นะครับผมไอคนที่เราดองไว้นี่มันไม่ได้นะ มันได้เฉพาะคนใหม่นะครับโอเค อันนี้คือคนเก่านะคนที่ผมทำดองไว้นะครับผม ตั้งแต่ก่อนอีเวนต์เนาะนะครับหลังก็ต้องหาคนที่มันมาจากหลังอีเวนต์นี้เท่านั้นเนาะนะครับ โอเค ผ้าห่มโอ้ ตั้ง 1,000 เลยนะครับผม1ผืน 1,000 กว่าเลยนะครับ 1,200 นี่โอ้โหเยอะมากนะครับ โอเค เปิดกล่องโอเคได้มา1ชิ้นนะครับ โอเคเหรียญคูณ2นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหาเงินนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว จะรับไอ้พวกบ้าน2หลังไว้แล้วกันเนาะนะครับโอเคบ้านที่เขาไปดูสัตว์นะฮะ โอเคแล้วเราก็จะไปรับเพื่อนบ้านมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็มาที่ฟาร์มนะครับ โอเคเต็มละ กลับบ้านนะครับ รอรถไฟมานะครับช่วงนี้ก็คลิปมันก็อาจจะเป็นแนวประมาณแบบเล่นไปเรื่อยๆซะมากกว่าเนาะนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ก็เป็นคลิปประจำวันนะครับ <laughs> นะฮะทำคลิปทุกวันลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็นั่นแหละนะครับผม <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะครับเพราะว่าลงคลิปจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันเนาะโอเคนะฮะมาถึงแล้วนะครับ โอ้ เขาเดินฝ่าฝูงชนกันไปได้ยังไงเนี่ยชานชาลาเล็กๆเองนะครับ <laughs> แต่เขาเดินสามารถเดินผ่านกันไปได้แบบ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ยลุงไหวปะเนี่ยนะครับ <laughs> ลุงเดินจะตกชานชาลาแล้วดูไม้เท้า <laughs> ไม้เท้าค้ำพื้นล่างชานชาลานะครับ <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยลุงนะครับ โอเคมาละ เดี๋ยวเรา รับเขาเข้าบ้านแล้วกัน นะฮะ โอเค มา เข้าบ้านไปเลย นี่ ยาวๆ โอเค อันไหนมีแล้วก็ให้เขานะครับอันไหนเรายังไม่มีแล้วก็ ยังไม่ทันให้เขานะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ย หัวหอมย่าง โอเคเรายังไม่มี นี่ก็พายแอปเปิลอีกแล้ว เอาพายแอปเปิลอันที่เราทำนี่หว่าลืมไปคนเดียวกัน <laughs> คนเดียวกันลืมไป โอเคอันนี้ข้าวเนาะ ต้องการข้าวอันนี้ก็สมูทตี้แตงกวาโอเค ดูมาเอาแต่ละอัน สุดยอดนะครับมาเอาแต่ละอย่างนี่แบบ คือจะไม่ให้เวลากันทำเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหยากมากเลย สิ่งของมาเอาแต่ละอัน ไม่เป็นไรนะครับ เอ้านี่ไงร้านขายของชำเดี๋ยวแป๊บนึง ร้านขายของชำโอเคเมื่อกี้เขาต้องการข้าวเนาะโอเคเรียบร้อย แล้วก็กลับมานะครับเราต้องทำเป็น ขนมขบเคี้ยว ขนมขบเคี้ยวทำที่ไหนวะลืมละ <laughs> เดี๋ยวลืมละ ขนมขบเคี้ยวอ๋อเตาป๊อปคอร์น นี่โอเคกี่อันนะ ทำไปเลย3อันนะครับ <laughs> ลืมกี่อันนะครับโอเค แล้วก็เป็นพายแอปเปิลเราทำแล้วแล้วก็ซุปมะเขือเทศนะครับแล้วก็หัวหอมย่างนะครับ โอเคซุปมะเขือเทศโอ้ไม่มีชีสนมแพะ โอเคทำไว้พอดีนะครับ <laughs> โอเคผมทำชีสนมแพะไว้พอดีเนาะนะครับค้างไว้ในเครื่องนะครับโอเคแล้วก็ ไอ้นี่ หัวหอมย่าง โอเค จัดไปคุณลูกค้า แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนนะครับ แล้วก็สลัด BLT นะครับโอเค ช็อกโกแลตร้อนโอ้ไม่มีช็อกโกแลตเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บโกโก้แป๊บ โอเค ไหนช็อกโกแลตร้อน ปึ๊บ โอเคแล้วก็ทำสลัด BLT เพิ่มอีก1อันโอเค เรียบร้อย เฮ้ยไอศกรีมวานิลาด้วยลืม ครีมไม่มี โอเค เสร็จนะครับเรามาทำภารกิจฟาร์มพาร์ทกันบ้างนะครับผม โอเค ได้ เงิน เยี่ยมต่อไปก็ ปลูก ต้นไม้หรือพุ่มไม้2ต้นนะครับโอเคปลูกพุ่มไม้หรือต้นไม้2ต้น ผมจะปลูกเป็นต้นนี้แล้วกันนะต้นเลมอน โอเค1 2โอเค เรียบร้อยภารกิจฟาร์มพาร์ทประจำวันเสร็จสิ้นเรียบร้อยรถกระบะเหลืออีก3คันนะครับ แล้วก็จับเป็ดแล้วก็ส่งเรือนะครับโอเคเราไปจับเป็ดก่อนเนาะ จับไม่ได้นะผมยังไม่ได้วางไอ้นั่นเลยนะครับ ยังไม่ได้วางที่ดักเป็ดเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค lobster ขึ้นไปเอ้าไม่ขึ้นอีก อีดื้อจริงๆโอเค วางไปนะครับดักเป็ดนะครับดักเป็ด ไม่ใช่ดักไก่นะดักเป็ด <laughs> ดักเป็ดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ทำกับดักเป็ดเพิ่ม ครับ โอเค ช่วงนี้ก็จะเน้นไปทางดักเป็ดนะครับ โอเคผ้าห่มเลยยังไม่ทำเลย ขาดขนเป็ดเนี่ย ก็เก็บมาเลยแล้วกันนะขนเป็ดเนี่ย5อันเนี่ยนะครับเอาไว้เอามาทำผ้าห่มเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ โอเค สุดยอด มาผ้าห่ม ปึ๊บโอเคเรียบร้อย แล้วก็เราจะปลูกเป็นแครอทนะครับ แครอทเราก็ เริ่มจะหมดเนาะ เราก็ต้องปลูกนะครับ โอเคปลูกถั่วไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ปลูกอ้อยไปด้วยนะครับ โอเค แล้วจากนั้นเราก็ ปลูกอะไรดีนะ เดี๋ยวปลูกอันนี้แล้วกัน ปลูกหัวหอม โอเค <laughs> โอเคมาหมุนวงล้อกันเลยนะครับเราดูวิว่าเราจะได้อะไรนะ โอ้โหอาหารหมูจบเลย <laughs> โอ้อาหารหมูมันทำไมเนี่ยเอามาแล้วมันชอบเป็นเศษนะผมเรา เศษแล้วมันก็จะเหลือเนาะนะครับ เดี๋ยวนะอาหาร มีอยู่6เนาะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์สงวนก่อน นี่ไงนอนตายกันอยู่นะครับไม่ได้นอนตายนอนหลับกันอยู่โอเคต้องปลุกน้องขึ้นมา โอเคเรียบร้อยนะฮะสัตว์สงวนของเรา โอเค แล้วก็เขาให้เราส่งเรือนะ เดี๋ยวส่งเรือแป๊บ โหสตรอเบอรี่ หมดตัวเลยสตรอเบอรี่ <laughs> โอเคแล้วก็แอปเปิลนะครับขอมาเอาแอปเปิล เกี่ยวให้เขาก่อน เรือมาเอาแอปเปิลนะครับ น่าจะเยอะเลยแหละ โอเค เกี่ยวไป เกี่ยวไปครับ โอ้โหแอปเปิลจะหมดแล้วนะครับ โอเค พอปะเนี่ย พอนะครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือนะครับสุดยอด แล้วก็วางขายอะไรไปก็ได้ในร้านค้านะครับแล้วก็ติดหนังสือพิมพ์นะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่ผมจะเอามาฝากเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากให้คนมาช่วยเหลือภารกิจของเราเนี่ยเราพยายามติดหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะครับ พยายามติดป้ายประกาศหนังสือพิมพ์บ่อยๆแล้วก็ขายของบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีคนเข้ามาเห็น ความช่วยเหลือเราเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะ ประมาณนั้นข้าวผัดโอ้โหไม่มีไข่ไข่ไก่นี่คือแบบ ฟาร์มเราขาดแคลนมาก <laughs> นะครับไข่ไก่ฟาร์มเราขาดแคลนมากนะครับ เก็บแทบไม่ทันนะฮะเก็บมาก็ใช้หมดนะครับสำหรับฟาร์มไข่เนาะนะครับ โอเคมาดูหนังสือพิมพ์กันหน่อยนะครับดูกันว่ามีของอะไรขายบ้างโอ้มีแต่พืชผัก มีคนมาซื้อแล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาช่วยเรือเราหรือเปล่าเขายังไม่ช่วยเรือเรานะครับแสดงว่าเขายังไม่มีนะฮะ โอเคไม่เป็นไรโอเคผมเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย